ผมถามอะไรบางอย่าง เธอก็จะส่งเป็นสติกเกอร์ บางครั้งก็จะส่งเป็นสติกเกอร์หมีร้องไห้
อือฮึ
ผมไม่เข้าใจ และคุณสามารถบอกได้ไหมว่าทำไม
ยังไงดีอะคุณอันเนี้ย
เออ
ยังไงดี
สติกเกอร์ สติกเกอร์นะคะ
เป็นกันบ้างไหมคะสาวๆคุยแล้วคือส่งแต่สติกเกอร์จริงๆเราก็อยากฟังความสาวๆเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมีใครเป็นลักษณะแบบนี้ไหมทำไมเขาถึงส่งแต่สติกเกอร์
เป็นไหมเวลา อืม แบตหมดแล้วลูก โอเค
มีไหมเอ่ย
มีไหมคะ มีไหมคะ
พูดคุยผ่านทางแชทแชร์กันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ คือว่าโดย iPad เราอยู่ไกลเราจะมองไม่เห็น นอกจากว่าเราดึงข้อความเข้ามานะคะ
อือหือ มีไหมเนาะมีไหมนะขอแอบดูนิดนึง
โอเค <chuckles> ถ้าว่าไม่เห็นโอเคนะคะ คือว่าอย่างนี้ค่ะ กุ้งเข้าใจนะว่าทำไมเจอคำถามนี้ เขาอาจโดยที่ว่า วัฒนธรรมฝรั่งผู้ชายชอบการอธิบาย ส่งข้อความกินข้าวหรือยัง
อืม
ตื่นนอน Good morning อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะว่า
อืม
เออ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้านเราเนี่ยสติ๊กเกอร์ผู้หญิงไทยอันดับหนึ่งในการเข้าใจว่าสติ๊กเกอร์นี้หมายถึงอะไร
หมายถึงอารมณ์ความรู้สึก
ใช่ เราจะอ่าน
emotional
emotional เราจะอ่านเรื่องภาพได้ดีมาก
อืม
อย่างเช่นหมีร้องไห้คืออะไร
ร้องไห้คือเสียใจ
อ่า
คือเสียใจ
หมีขับรถคืออะไร
ก็กำลังขับรถอยู่นะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
<chuckles>
คือบ้านเราก็เดากันเองอะบอกอย่างนี้แต่ว่าเขาก็เดากับเราไม่ถูกเหมือนกัน
เออ เออ หมีนั่งกำพิงกำแพงคืออะไร คิดถึงเศร้า
คือคิดถึงเศร้าเอออะไรอย่างนี้
เออ มันเป็นภาษาที่ผู้หญิงไทยรู้และเก่งมาก
มันเป็นโค้ดเป็นโค้ดลับระหว่างเรา
เออ
เออแต่นี้คือคุณผู้ชายบางคนเขาก็ไม่ทราบเนาะต้องบอกอย่างนี้
ใช่จริง อืม อืมอืม อืม
ทีนี้มันมีหลายเหตุผลเนาะบางคนก็คือไม่แน่ใจบางคนก็อาจจะมี limit ในเรื่องของการสื่อสารทางด้านภาษาส่วนหนึ่ง
อืม อ๋อใช่ใช่
มองในมุมอ้อนแบบนี้เนาะจากที่เราเคยเจอบางคนก็ว่าเอ๊ะฉันก็ไม่รู้ว่าจะตอบเขายังไงจะพิมพ์ยังไงดีนะสติกเกอร์น่าจะเป็นอะไรที่ส่งความรู้สึกส่งอารมณ์
อืมเออเออเออ อืม อืม
อืม
ว่าเออฉันคิดฉันจะนอนละ
เออฉันแบบนี้นะอ่ะบอกเขานิดนึงแต่เอ๊ะจะพิมพ์ยังไงนะจะคุยยังไงนะอ่ะส่งสติกเกอร์ไปบอกแล้วก็
เออ
good night อะไรอย่างเงี้ยก็คือหมีอะไรห่มผ้า
เออคือนอนแล้วเออ
หมีห่มผ้าแต่ก็คือผู้ก็งงก็คืออะไรเธอหนาวเหรอ
เออ ใช่ หรือเธอเป็นไข้
<laughs> มันมีนะคะคุณเธอหนาวเธอไม่สบายหรืออะไรอะไรอย่างงี้อืม
หรือเธอเป็นไข้เธอมีอันนั้นอยู่เป็นผ้าเออใช่ใช่อันนี้คือมันก็จะกลับไปถึงว่าเรากลัวที่จะสะกดผิดคำผิดถูก
จริงๆจริงๆจะบอกว่าเราอาจจะไม่ต้องกลัวเราเอาความกลัวออกไปเนาะ
อืม อืมอืม
เราก็อาจจะแบบพยายาม จริงๆ ถ้านึกถึงตัวเองเมื่อสมัยก่อนอ้อนเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะเคยมีความที่แบบ
เออใช่ใช่ตอนที่ออนแชทอะ
แชทกับผู้อะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็มีเอ้ยเรา
แชท
จะพิมพ์ยังไงนะจะคิดคำแบบไหนเราจะพิมพ์ถูกไหมพิมพ์ผิดไหมแล้วมีความกลัวแล้วเราก็ประหม่าที่ไม่กล้าจะส่งไป
อืม อืมอืมใช่ใช่ ถูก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 
แต่ก็คือหลังๆก็คือมีความฉลาดขึ้นเมื่อเทคโนโลยีเข้ามา ก็มีแอปดาวน์โหลด Dictionary มาแอป Dictionary มาขอเวลาแป๊บนึงอาจจะตอบช้านิดนึงแต่ว่า
แอป อืมแอปแปลอา อืม
หาศัพท์อยู่
เปิดอีกหน้าต่างหนึ่งอยู่นะ <chuckles> เออ
ใช่ หาศัพท์อยู่ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็น
เออ
trick เล็กๆที่คุณผู้หญิงเอาไปใช้ได้
เออ อา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลจริงๆจะบอกว่าคืออยากให้คุยสื่อสารกันมากกว่าการส่งแค่สติกเกอร์ เพราะบางทีคือสติกเกอร์มันไม่ได้สื่ออารมณ์ได้ทั้งหมด
อืม
คือมันอาจจะทำให้เราเหมือนกับว่า miscommunication misunderstanding กันหรือไม่เข้าใจกันหรือสื่อสารกันแบบ
อืม อืมๆ
มันหายไปบางส่วนทำให้ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนสองคนคิดยังไงคุยเรื่องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมๆใช่ๆ
อาจจะอยากให้พยายามพูดคุยกันมากขึ้นเนาะ
พี่อันนี้พี่คิดว่าในส่วนของการที่เวลาเราคุยแล้วบางทีเราก็ส่งเป็นสติกเกอร์เราอาจจะแบบ เราเข้าใจคิดว่าเราคุยกับคนไทยเหมือนกันไงอารมณ์ประมาณว่าเอออะไรอย่างงี้ค่ะเพราะว่า
ใช่ แต่จริงๆคือผู้ชาย ถ้าโดยเฉพาะต่างชาติเนาะ
อืม
คือการอธิบายได้มากที่สุดมันจะทำให้เขาได้เข้าใจมากที่สุด
อืมอืม
เขาจะชอบการอธิบายมากกว่าแม้กระทั่งเรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่าเราไม่กล้าจะบอกเขาแต่บางทีอะบางทีคุณก็
อืม
บางทีคือเราคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถ้าเราบอกไปอะมันจะไม่ดีแน่เลยเขาจะคิดไม่ดีกับเราแน่เลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราคิดไปเอง
อืมอืม อืม
บางทีเรื่องของการที่เราเรื่องบางเรื่องคือเราบอกเขาตรงๆอย่างเงี้ยบางคนเขาจะช่วยเราด้วยซ้ำว่าช่วยคิดหา solution หาทางออก
ใช่
อืม
คุณ
หรือเขาอาจจะมีอะไรที่แบบเขาแนะนำเราได้จริงๆมีอะไรอยากให้คุยกันมากกว่าค่ะ
อ๋อคุณศริยาบอกว่าเห็นด้วยค่ะน้องอ้อนเวลาคุยกันบางครั้งเขาอาจจะไม่รู้จะสื่อสารอะไรเลยส่งสติกเกอร์อันนี้ถูกต้องเลยคือ
อืม
กุ้งก็เป็นเหมือนกันเวลาคุยกับลูกค้าผู้ชายให้เขารอใช่ไหมคะส่งสติกเกอร์
<chuckles> คือพูดก็คือเดาไปจ้ะ
<laughs> มันเป็นความเคยชินมันเป็นความ
เดาไปค่ะ
เออมันเป็นความเคย <chuckles> ความเคยชิน
มโนไปค่ะพูดก็คือต้องมีความมโนแจ่มนิดนึง
ใช่แล้วก็ถามว่า what อะไรอย่างเงี้ยจะส่งอะไรมาค่ะทีเนี้ยโอเค
ใช่
What the reason why Thai lady like to send sticker to guy in the chat what the อืม
Why? Because of sticker is kind of like the meaning of emotional, and sometimes we kind of like we have a limit of communication. So that's why we used to use the sticker instead
อืม
of the text. But anyway, I'm sure that Thai lady can be improved.
นี่งงลงค่ะเพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวจะส่งให้ตัดแล้วก็ส่ง
ค่ะ
คนที่ถามมานะเธอดูนะว่าฉันตอ่บอะไรแล้วก็มาบอกกับเขาว่าเราได้บอกกับ
ใช
เพื่อนๆสาวๆของเราว่าโอเคเรามันมีเหตุการณ์นี้หรือคำถามนี้เกิดขึ้นนะคุณควรจะทำอย่างไรนะคะ
อืม